ค่าเช่าบ้านพี่ตอนนี้ตกต่อเดือนเท่าไหร่ครับพี่
โชคดีเขาใช้นโยบายว่าเขาไม่อยากขึ้นทุกๆ สมมติปีหนึ่งทุกๆ2 ปี แต่เขาอยากจะได้คนที่มาดูอยู่บ้านเขาแบบ ไม่ต้องไปซ่อมบ่อยๆอะเข้าใจปะ
อ๋อรักษาด้วยรักษา
อ๋อ โอเคโอเค get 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 get
ขอให้อยู่ระยะยาวๆ
อ่า
ประมาณอยู่ที่ประมาณ1,800แต่ว่ามันสามห้อง
โอ
32
้
แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่มาตรฐานที่เกิดขึ้นนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้คือส่วนตัวของพี่ไงอธิบายได้
เพราะว่า ในฮอลลีวูดนี่คงสามสองสามพันได้บ้างใช่ปะ
อ๋อแล้วพี่ไปอยู่ใน
4,000มั้งพี่สามห้องนอนอ่ะ
เราอยู่นานเราไม่ได้แบบ
เอางี้ดีกว่าราคาเนี้ยพี่อยู่มากี่ปีละ
จะควิกจะควิก เกือบ10
โหเขาจะบอกนะว่าเขาไม่ขึ้นราคาพี่เลยอะ
ไม่
นิดนึง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ
ไม่ขึ้น้เลยอะ
ยโคตรด
น้อย
ไม่
ี
น้อย
แสดงว่าเขาอะชอบที่พี่อาร์ตอยู่แล้วเขาดูแลบ้านให้เข้าใจว่าบางทีมันก็เกี่ยว
ใช่ไง
เอาง่ายว่าไลฟ์สไตล์ด้วยไม่ปาร์ตี้
ด้วย ปาร์ตี้ ไม่ปาร์ตี้ไม่
ไม่หวือหวา
เป็นครอบครัว
เสียงดัง
อ่า
และสำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าในอเมริกาส่งกลับไทยภายใน 5-7 วันติดต่อเพจช็อปหน้าม้า